แล้วเรื่องสายลมทมิฬล่ะครับ
ข้อมูลที่ได้มาในครั้งนี้ได้ทำการแจ้งไปยังกิลสาขาแต่ละแห่งแล้วล่ะค่ะ แต่ทว่าไม่คิดเลยว่าปาร์ตี้ที่ปราบสายลมทมิฬจะกลายเป็นสายลมทมิฬเสียเอง
วีรบุรุษของไทรเซนคริสตอฟ จู่โจมกองโจรสายลมทมิฬในโทรัสจนสูญสิ้น ตอนนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่แล้ว พวกเขาใช้ความเป็นวีรบุรุษเป็นฉากหน้า แล้วทำการลักพาตัวผู้คน และดูเหมือนพวกนั้นจะทำธุรกิจค้ามนุษย์ด้วยนะ
ถ้ารู้ว่าอยู่ที่ไหน ฉันจะไปจัดการเองแท้ๆ
ความจริงแล้ว พวกเขากำลังกบดานอยู่ที่โทรัสแห่งนี้ล่ะค่ะ
เอ๊
เอ้า
เอ๊ะ
ะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรีบตามจับนะคะ
มันไม่ง่ายแบบนั้นนะสิ
โอ้
หมายความว่ายังไงเหรอ
ใช่แล้ว คริสตอฟถูกเชิดชูว่าเป็นวีรบุรุษของประเทศอยู่ค่ะ หากแตะต้องโดยไม่ระวังก็อาจจะเสี่ยงเป็นอันตรายต่อปัญหาระหว่างประเทศระหว่างโทรัสและไซเทนนะคะ
แล้วให้ทำยังไงล่ะ ทั้งที่มีหลักฐานขนาดนี้แล้วก็ให้ทำเป็นไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ
เออ
เซราใจเย็นก่อนนะ ที่คุณมิสอยากจะพูดน่ะ คือจำเป็นต้องเตรียมพร้อมนะ เลเวลของคริสตอฟอยู่ที่เจ็ดสิบเอาตรงๆแล้วไม่รู้สึกเร่าร้อนขึ้นเลยอ่ะถ้าสูงกว่านี้อีกสักยี่สิบเลเวลแล้วก็นะ ถึงอย่างนั้นจะปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปก็ไม่ได้ด้วยสิฮะ
นายท่านคะ
เซรา
เอ๊ะคุยทางนี้เหรอ คุยความลับกันเหรอ
ใน skill ตรวจจับร่องรอยของเธอเจอกลุ่มคนใหญ่ๆสี่คนบ้างไหม
เออคือ ตรงทางเข้าเมือง รู้สึกถึงไอที่ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ ระดับนี้เลเวลประมาณห้าสิบได้ละมั้ง
<laughs> ฉันนี่มันดวงดีจริงๆเลยนะ
หืม
ครั้งนี้ขอให้กลุ่มท่านผู้กล้าเคลื่อนไหวให้กันแล้วกันนะครับ นักอัญเชิญทมิฬ
ฐานกองโจรอยู่ใกล้ๆนี้งั้นเหรอ
ค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะขอยืมพลังของท่านผู้กล้าหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวสิโทยะ พวกเราตามคำพยากรณ์ของท่านเมลฟิน่า และจะมาหาเรือไปจักรวรรดิริเชียทางตะวันตกนะ ไม่มีเวลาว่างมาแวะข้างทางหรอก
ก็นั่นไงล่ะ ที่นี่มีผู้คนที่ต้องการพลังของผู้กล้าอยู่นะ การแก้ปัญหาของเราผู้คนและชี้นำไปสู่ความสงบสุขคือหน้าที่ของพวกเรานะ
คันสกิคุง
อืม เอาอีกแล้วสินะโหมดช่วยคนของโทยะ
ช่วยคนที่ลำบากอยู่ก็เป็นเรื่องปกติแล้วนี่นา
ถึงอย่างนั้นก็ไม่เห็นจำเป็นต้องออกตัวซะทุกเรื่องก็ได้นี่
ทำตามที่เขาบอกแล้วก็จริงแต่จะไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอ
ถ้าไม่ทำแบบนั้นความสงบสุขของทุกคนจะเป็นยังไงล่ะ
ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้ามาในเมืองนี้เมื่อตะกี้นะ
ก็จริงอยู่ ถ้าผู้กล้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมเป็นคนปราบแล้วก็ไทเซนก็เคลื่อนไหวอะไรไม่ได้ ถ้าให้พวกเขาต่อสู้กับสายลมทมิฬแล้วก็
ไม่หรอกครับ
อ๋อ
<laughs>
นิสัยเสียของราชาอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นผมก็ไม่ได้สู้นะสิ อืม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 
คุณแม่คะ
ไม่เป็นไรนะลูกา
ไม่เป็นไรเหรอครับคุณฮอป งานที่บอสฝากมาเนี่ย
เออเรื่องคันหน้าใช่ไหม จบนี่แล้วจะจัดการให้นะเอาล่ะ เอาใหญ่นี่ก็แล้วกันนะ
ไม่นะ
อย่านะขอแค่ลูกสาวฉันเท่านั้น
อุตส่าห์ได้สินค้ามาแท้ๆเดี๋ยวก็โดนบอสโกรธเอาหรอกครับ
แม่คะ
อย่านะ
ไม่เข้าใจงั้นเหรอว่าโลกใบนี้นะไม่มีทำนองไหนไพเราะเท่าเสียงกรีดร้องของผู้หญิงอีกแล้วนะอะ อะ
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยพวกแกเป็นใครกันอะมาจากทางไหนนะ
ราชาเอ๋ยข้าไม่ชอบเจ้าพวกนี้เลยฮะ
งั้นเหรอเจ้าพวกนี้เป็นคนจับคันหน้า เฮ้ย เจรา เฮ้ย
เฮ้ย
พวกพี่ชายขอบคุณค่ะ
ลูกา
แม่คะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นยันเนี่ยคริสตอฟ อุตส่าห์เป็นวันหยุดแท้ๆมาเรียกตัวกันได้นะ
ที่จริงแล้วกลุ่มเขาหน้าที่กำลังล่าทาสอยู่อาจจะโดนทำลายไปก่อนแล้วนะ
เออทำอะไรอยู่กันเนี่ยนี่นะเป็นภารกิจลับของไทยเซ็นเลยนะ
เสียงดังเกินไปแล้วนะพิซูล่า
ถ้าหากว่าเรื่องของพวกเราโดนรู้ขึ้นมาประเทศอื่นไม่อยู่เฉยแน่ไม่สิไม่ใช่แค่นั้นอาจจะโดนไทรเซนทอดทิ้งเอาก็ได้นะ อาโดนายเองก็พูดอะไรซะบ้างสิมันเกี่ยวกับชะตาของพวกเราเลยนะยะ
ฉันแค่อยากจะสู้กับผู้แข็งแกร่งเท่านั้นนะ
ไอ้เจ้าคนบ้ากล้ามเนื้อเอ้ย
ใจเย็นลงได้แล้วพิซูล่า เพื่อไม่ให้เป็นแบบนั้นเลยให้ฮอปตรวจสอบอยู่ อะไรกันเดี๋ยวก็รู้สถานการณ์ที่แน่ชัดเองละ ดอกหูกำลังประชุมอยู่ อ๋อ
เออ
ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ฮอปเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้เฮ้ โกหกนะ
อีพวกแก
เออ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 คริสตอฟสินะ
เออ พวกแกเป็นคนจัดการคันหน้างั้นเหรอฮะ งี้นี่เอง นานๆทีจะได้สนุกกับการต่อสู้นั้นเนี่ย
อ่าโทษทีนะ จริงๆแล้วไม่ได้สนใจพวกนายหรอก
อะไรนะ
ที่จะทำต่อจากนี้ไม่ใช่การต่อสู้ เหมือนกับการล้างจานเปื้อนๆมากกว่า ก่อนที่อาหารจานหลักจะมานะนะ
อ๋อ
นี่แปลกไปหน่อยไหม ตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วไม่เจอใครเลยนะ คุณมิตรบอกว่ามีพวกนักผจญภัยระดับ เอ มุ่งหน้ามาก่อนแล้วใช่ไหมนะ มาผิดที่หรือเปล่านะ
ไม่ละ ตรวจสอบทุกที่แล้ว ตึกที่น่าสงสัยที่สุดคือที่นี่นะ เซสนะ skill ตรวจจับร่องรอยที่เรียนรู้มาก่อนหน้านี้เจออะไรบ้างไหม
ถ้าไปลึกอีกสักหน่อย มีกลุ่มคนจำนวนมากอยู่นะ แต่ส่วนลึกกว่านั้นก็ไม่รู้แล้วนะ
ถ้างั้นก็ไปยังที่ที่มีร่องรอยกันก่อนเถอะนะ พวกเราอาจจะเจอคนที่ถูกจับอยู่ก็ได้นะ
เห็นด้วย ที่นี่ฉันว่ามันแปลกเกินไปแล้ว ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แล้วก็ไม่มีศพเลย เพื่อที่จะรู้สถานการณ์ ต้องหาคนให้เจอเป็นอันดับแรก
ถึงแล้วนะ
พอมาถึงที่นี่แล้วไม่มีอะไรเลยทำให้กังวลยิ่งกว่าเดิมอีก ตรวจจับอันตรายก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยด้วย
มีแต่ต้องไปเท่านั้นสินะ ฉันจะนำหน้าไปเอง ทุกคนฝากสนับสนุนด้วย
ต้องมีความกล้า เป็นไงเป็นกัน
แต่ฉันก็เป็นผู้ชายนี่นะ เอ๊ะ สลามเหรอ ทุกคนหมอบลง จะใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์วิวนะ
อย่านะ
เอ๊ะ
เด็กคนนี้น่ะเป็นสัตว์เลี้ยงของพี่ชายที่ช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้นะ อย่าแกล้งเขาเด็ดขาดนะ
เอ๊ะ พี่ชายเหรอ
อะ
เดี๋ยวสิลูกา ขอโทษนะคะ เด็กคนนี้ถูกท่านนักผจญภัยช่วยเอาไว้ ก็เลยกลายเป็นแฟนคลับเขานะคะ สลามทางนี้ก็เป็นของท่านนักผจญภัยด้วยนะคะ
อย่างนี้เองหรอกเหรอ โทษทีนะ ฉันผิดเอง เออ
ลูกา
อื
พวกคุณคือใครงั้นเหรอคะ
ม
อ๋อ พวกเรา
เดี๋ยวสิโทยักษ์จะเปิดเผยตัวตนง่ายๆแบบนี้นี่มัน
ผู้กล้าของเดลมิส คาสกิโทยะครับ
ท่านผู้กล้าล่ะ
ท่านผู้กล้า
ความช่วยเหลือจากท่านเทพธิดาล่ะ
อย่าทำแบบนั้นเลยครับ ทุกคนทำตัวปกติกันเถอะครับ
ให้ตายสิ
อืม
อืมอืม งั้นเหรอ
พูดอะไรอยู่งั้นเหรอ
เออ คุยกับสลามนี่ดูแล้วน่ะ ดูเหมือนว่าจะถูกสั่งให้ปกป้องคนที่ถูกจับอยู่นะนะ
สั่งสลามได้งั้นเหรอ มีนักฝึกสัตว์เหมือนกับนาน่าอยู่ในปาร์ตี้เนี่ย หายากเหมือนกันนะ
ท่านผู้กล้า เออ มีเรื่องจะขอร้องนะคะ ได้โปรดไปช่วยกลุ่มพวกนักผจญภัยระดับ เอ ที่ช่วยพวกเราไว้ด้วยได้ไหมคะ มีโจรเหลืออยู่อีกหลายสิบคน ระดับผู้บริหารเป็นผู้มีฝีมือด้วยค่ะ ถึงพวกท่านผู้นั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ไม่อาจเอาชนะได้หรอกค่ะ ได้โปรดก่อนที่มันจะสายไปค่ะ
ห้องข้างหน้านั้นลึกที่สุดแล้ว
ดีละ
เดี๋ยวสิโทยะ อย่าพุ่งเข้าไปโดยไม่คิดแบบนั้นสิ
มาไม่ทันอย่างนั้นเหรอ
คนพวกนี้คือนักผจญภัยระดับ เอ ที่มาก่อน
เละไปหมดเลย
ขอโทษด้วยนะ ก็ทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้ได้นะ พวกแกคือสายลมทมิฬงั้นเหรอ
ตอนที่หกข้าวสวยโจรและผู้กล้า